มาพี่น้องตะแกรงพัดลมมีประโยชน์อย่าเพิ่งทิ่มพี่น้องสามารถเอามา DIY เฮ็ดที่โกยใบไม้โกยขยะได้พี่น้องไปเฮ็ดกันเลย มาพี่น้อง ก่อนอื่นกะ เอาตะแกรงพัดลมมาตัดพี่น้องตัดมาบ่ต้องเว้าหลายเลยตัดเลยพี่น้อง จากเฮาตัดลักษณะแบบนี้ละพี่น้อง แล้วก็เฮาจะ มาตัดเอาเหล็กตัวนี้ออก ตัดเอาเหล็กนี้ออก มาลุยเลย ลักษณะจากเฮาตัดแล้วพี่น้อง ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้อง เฮาก็จะ มาเฮ็ดด้ามใส่พี่น้อง ขันสกรูยึดสกรูเฮ็ดด้ามใส่ด้ามก็จะใส่ท่อ PVC 4 หุ่นนี่พี่น้อง มาเฮ็ดด้ามใส่ ที่โกยใบไม้ที่โกยขยะจาก ตะแกรงพัดลมพี่น้องเฮ็ดง่ายๆสไตล์ช่างน้อยช่างแต่งพี่น้อง เฮาก็จะมาบากยึดใส่ มาพี่น้องหลังจากเฮา ดัดด้ามมาแล้วก็จะประมาณนี้ ก็จะมายึดน็อตตัวนี้ ยึดสกรูพี่น้อง ยึดน็อตใส่ด้ามเลยพี่น้อง ลักษณะก็จะประมาณนี้ ไปโกยกันว่ามันจะใส่งานได้จริงบ่พี่น้องไปลุยกันเลย มาพี่น้องเราจะมาโกยกันว่ามันจะโกยได้บ่ อ่ะเป็นไงพี่น้องก็ถือว่า งาน DIY ที่ โกยใบไม้โกยขยะ เฮ็ดเป็นขาดพี่น้องจากไอ้ฝาพัดลมพี่น้องฝาพัดลมเก่ามีประโยชน์อย่าเพิ่งถิ่มพี่น้อง เดี๋ยว